โอ้โห คือดูตัวเองกินอาหารแล้ว ดูแล้วน่ากินมากเลยดูดิ อย่าลืมอย่าลืมไปติดตามช่องนี้ด้วยนะ ช่องนี้โคตรหล่อ ตอนนี้กี่โมงแล้ว ประมาณสี่โมงเย็น เดี๋ยวเรามาทำอาหารกินกันดีกว่านะ ซึ่งเป็นอาหารที่เรียกได้เลยว่าเป็นของเหลือในบ้านนะครับ อะไรเหรอ ข้าวผัดยังไงล่ะ ไป เราไปทำอาหารกันดีกว่า มานะครับ อันดับแรกเราก็ทำการหั่นพริกเลยนะครับ นี่ แล้วก็หั่นไปนะครับ แล้วก็ซอยซอยซอยนะ ซอยเข้าไป ซอยพริก ซอยพริก ก็ที่จริงไม่ต้องใช้ก็ได้นะพริก แต่ว่าผมอยากใช้เพราะว่าอยากเพิ่มความเผ็ดของมันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะครับ แล้วแต่สูตรนะ ไม่มีผิดไม่มีถูกอาหาร แล้วก็แล้วก็สับกระเทียมนะ ซอยกระเทียมไม่ใช่สับ อ่าลืมแกะเปลือก อย่าลืมแกะเปลือกนะทุกคน อ่าเราแกะเปลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็สับต่อไปได้เลยนะ สับสับสับ ซอยซอยซอยนะ ซอยซอย พอเราซอยเสร็จแล้วเราก็เตรียมของกันได้เลยครับทุกคน ก็จะมีข้าวนะครับ นี่แล้วก็กระเทียม แล้วก็มีพริกด้วยนะ แล้วก็ไข่ แล้วก็ a lot of ผงปรุงรสนะครับ เครื่องปรุงรสต่างๆนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยในนี้เลยนะครับ มีชูนิ้วโป้งด้วย ตั้งกระทะ เปิดเตาแก๊ส ใส่น้ำมัน เนี่ยใส่มีแค่นี้แหละ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมที่เราสับไว้นะครับ นี่ใส่ไปเลยนะครับ นะ แล้วก็เป่าเบาไฟสักนิดนึงก็ได้นะ ไม่ให้มันไหม้เกินไปนะ แล้วเราก็ผัดผัดผัดให้มันเหลืองอ๋อยนะ อ่ะ เมื่อเหลืองเหลืองอ๋อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการใส่ข้าวไปเลยนะครับ นี่ ข้าวที่เราเตรียมไว้ใส่ให้ไปให้หมดเลยนะ จากนั้นก็ผัดผัดผัดนะ ให้ข้าวมันให้มันร้อนสักหน่อยนะ ผัดเข้าไปนะ อ่ะ พอผัดเสร็จแล้วนะ ให้เราทำการใส่เจ้าตัวไข่ไปเลยครับ ตอกไข่สดๆ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนี่ จากนั้นเราก็ผัดข้าวนะ ให้ไข่กับข้าวเนี่ยมันอยู่ในเนื้อเดียวกันให้มันดูดีนะ ดูดีที่สุด อาจจะมีภาพอินเสิร์ตเพราะว่าผมไม่สามารถถ่ายได้คนเดียวในนี่ แล้วก็โชว์ skill ไปเล็กน้อยนะ เห็นไหมข้าวหกไปนิดนึงเลย โชว์ทำเพื่ออะไรวะ นี่นี่แล้วก็ผัดไปเลยนะ ผัดผัดไป ผัดไปเรื่อยๆนะ พอคิดว่าได้ที่แล้วเนี่ย เราก็ใส่พวกของต่างๆ พวกเครื่องปรุงได้เลยนะ นี่ นี่ก็จะเป็นผงปรุงรสนะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไปนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะ จากนั้นเราก็ผัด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 เลยนะ ผัดเข้าไปนะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย นะ นี่เป็นไง สีสวยมากเลย นี่ แล้วก็ใส่น้ำปลาไปนิดนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ ผมรู้สึกว่าผมต้องใส่ซอสหอยนางรมหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องชิมดู ผมลองชิมดูก่อนนะว่าอร่อยไหม นะ ลองชิมดูก่อน ป๊อบ อืม รู้สึกขาดอะไรบางอย่างนะ ผมเลยใส่น้ำตาลไปเล็กน้อยนะ นี่ใส่ไม่ต้องมากนะ มากไปก็เบาหวาน แล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมนั่นเองนะ ผัดผัดผัด ผัดเข้าไปนะ ผัดครับผัด ป๊อปป๊อปป๊อปนี่ลีลาลีลาโชว์ skill ด้วย skill การผัดนะ เป็นไง ไม่มีใครทำเท่าผมได้เลยมั้ง ผมนี่ทำอาหารพอได้นะเนี่ย แต่ว่า นี่หล่อสุดๆ นี่แล้วก็ผัดผัดเข้าไปแล้วก็โชว์ skill เล็กน้อยนะข้าวหกไปนิดนึงอะนี่มาโชว์ข้าวผัดหรือโชว์ข้าวหกวะ แล้วก็ปิดไฟนะ แล้วก็เราแล้วก็มาลองชิมกันเลยนะ นี่ดูหน้าตาดิ อืม อร่อย จากนั้นเราก็เอาข้าวจัดใส่จานเลยครับ เอ๊ะ ทำไมสีมันแปลกๆวะ อ๋อ ใช่ ผมลืมไป ที่ผมใส่มันไม่ใช่ซอสหอยนางรม มันเป็นซีอิ๊วดำ ไอ้บ้าเอ้ย แล้วไม่มีซอสหอยนางรมไง ไม่เป็นไรครับ เราก็กินเท่าที่มีนะครับ เรามาทำเครื่องดื่มกันกันดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็อากาศร้อนนะ ดูดูดิ แสง ผมก็ล็อกประตูบ้านไว้นะ เพราะว่าเผื่อมีคนไม่ดีไม่ร้ายมาทำอะไรกับผมนะ นี่เราก็เตรียมน้ำเลยนะ น้ำดื่ม แล้วก็นี่เลยครับ จะเป็นเจ้าตัว เนสเล่ชามะนาว เอส ที นะ ของเนสเล่ อันดับแรกนะ เราก็เปิด เปิด เปิดขวดฝาก่อน นี่ แม่ เหมือนทำเหมือนเขาสปอนเซอร์เลยดูดิ นี่ก็เนสเล่ นี่ก็เนสเล่นะ นี่แล้วเราก็จิบน้ำสักนิดนึงนะ ประมาณนี้แหละ แล้วก็แกะซองกันเลยนะ แกะซองนะ ใส่ลงไปเลยนะ ใส่ลงไปเลย อ่ะ ใส่หมดแล้วนะ จากนั้นก็เขย่าครับ เขย่า เขย่าเลย เขย่าเลยนะ เขย่าเลย เขย่าเสร็จแล้วนะครับ เหมือน เหมือนอะไร เหมือนน้ำต้มเลย อันนี้ผมไม่รู้จริงไหมนะ แต่ว่าเห็นเพื่อนผมนะ เวลาเห็นผมกินน้ำเนี่ย น้ำชามะนาว เพื่อนบอกว่า เฮ้ย มึงกินน้ำท่อมเหรอวะ ผมก็บอกเปล่า กินนี่ ชามะนาว ของเนสเล่เฉยๆนะ มันก็บอก เฮ้ย สีมันน้ำท่อมเลยวะ นะ ไม่ใช่แค่ผมนะ พ่อแม่ผมก็ตกใจนะ แต่ที่ผมซื้อมาเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายๆครับ มีแค่ซองนี้แล้วก็มีน้ำเปล่านะ ได้แล้วนะทุกคน แถมก็อร่อยด้วยนะ มีพวกตะกอนนะ ก็ไม่เป็นไรนะ เอาที่เรา ทำนะได้แค่นี้นะเสร็จแล้ว ยังมีนี่อยู่นะแกง แกงอะไรไม่รู้นะเหลือไว้นะลืม ลืมไว้นะ ก็มาเลยเดี๋ยวผมลืมกินนะนี่ผมเอามาอุ่นเรียบร้อยแล้ว เป็นแกงปลาอะไรสักอย่างนะ นี่นะครับทุกคนเสร็จที่ที่เรียบร้อยแล้วนะกับข้าวผัดอะไรก็ไม่รู้นะข้าวผัดจากของเหลือนะที่จริงเราไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำก็ได้นะแต่ที่ผมใส่ก็คือผมไม่มีซอสหอยนางรมนะ คือ ผมเสริมผมใส่เข้าไปเพราะผมไม่รู้นะอันนี้คือผมพูดจริงๆผมไม่รู้นะว่าสีมันจะเป็นแบบนี้นะกลายเป็นว่าเหมือนข้าวผัดอะไรนะเขาเรียกข้าวคลุกกะปิเลย <laughs> เหมือนข้าวคลุกกะปิเลยนะแต่ไม่เป็นไรนะเราก็ทำกินเองนะง่ายๆแล้วก็เราก็เสริมความเผ็ดด้วยพริกเข้าไปนิดนึงนะนี่ เรามากินกันเลยนะนี่ นะกินกันเลย อืม ให้ผมพูดไหมแม่งโคตรจืดเลย ไม่รู้ดิ ใช่ใช่มันจืดเพราะว่าผมใส่ อันนี้น้อยไปนะเป็น ซีอิ๊วขาวแล้วก็ ผมก็ไปใส่ซอสซีซีอิ๊วดำด้วยนะ ซึ่งไม่จำเป็นต้องใส่นะทุกคนนะแต่ไม่เป็นไรผมมี ผมมีแกงอยู่นะแกงเป็นแกงปลาอะไรสักอย่างนะนี่ ผมก็ใส่มันลงไปนะ เป็นของเหลือจาก ที่บ้านนะ นี่เราก็ ราดแกงไปเลยนะราดลงไปในข้าวผัดนี่แหละ อร่อยนะอร่อย ผมไม่รู้ได้ชื่อแกงชื่ออะไรนะ เป็นแกงกะทิที่อร่อยดีนะ กินกับข้าวเปล่าๆก็ได้นะแต่ว่าผมอยากกินข้าวผัดนะแล้วก็ เพิ่งพอมันพอมันผัดผัดอยู่นะผมเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยชิบหายแล้วผมลืม ผม ผมลืมก็เรียกว่า ซอสหอยนางรมนะที่จริง นั่นแหละเป็นตัวตัวที่ต้องใส่ด้วยนะแต่ไม่เป็นไรนะ มาเรามากินกันเลยนี่นี่เห็นไหมปลานะปลา ไม่รู้ปลาอะไรกินไปก่อน อืม อร่อยดีครับ อร่อยมากนะอร่อยอร่อย อืม อืม อร่อยนะอร่อย อืม ทุกคนจะสังเกตว่า พอตอนเย็นแล้วเนี่ย เสียงรถจะไม่ค่อยมีนะ เพราะบ้านผมอยู่ใกล้ถนนนะผมบอกไว้ก่อน บ้านผมมันอยู่โคตรใกล้อ่ะ คือตอนเช้านี่จะมีเสียงรถมันมันแมนโอ้อย่างเยอะอะผมบอกเลย นี่ก็จะมีรถผ่านไปผ่านมานะ ก็ นั่นแหละครับท่านผู้ชม ก็สำหรับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับทำอาหารทำกับข้าว ท่านผู้ชมหิวเล่นๆนะ นะเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนปลาแล้ว นี่ปลา ปลานี่ก้อนมาเริ่มเลย ตักไปนี่ปลานี่ดูดิ ราดเข้าไปเลยราดเข้าไป ชิมชิมเราต้องคลุกคลุกนะนี่แล้วก็กินไปเลย อ๋อ อืม อร่อยอร่อย ตามด้วยน้ำนี่ครับ เนสเล่ เพียวไลท์ collab ด้วย ชามะนาวเนสเล่นะ สปอนเซอร์ผมก็ได้นะมากินเลย อืม สดชื่นเลย นะกินกินกินคู่กับข้าวแบบนี้อร่อยมาก ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอลาไปกินขอนับหิวมากบ๊ายบายนะแล้วเจอกันคลิปหน้า